มามา
ครับเอ้ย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 
เฮ้ยเต้ย
มาได้
โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cast เกม นะฮะ วันนี้เล่น rank 33
โอ้ลืม
วันนี้เล่น rank 33กันนะฮะ
อ่ะ
โอเคมา ลุยกันเลย โอเค มาได้
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง้
โอ ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้า
เฮ้ย ลูกสูตร
ไม่ไงล่ะไงล่ะ
นี่ นี่แล้วเมื่อกี้ใครบอกเอาวะ
เฮ้ย ไม่ มันต้องชมคนแรกชมคนที่ส่งทะลุช่องมาเว้ย
เหรอ
เออใช่ใช่เพราะถ้าไม่ส่งอ่ะมันก็
จริงไหมเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ใครเอาวะเออจะ เอา
เฮ้ย
เจ็บคอ
อ๋อ
พี่อาร์ไม่จับตอนเลย09+2อ่ะ
บ้าเหรอ
เฮ้ยไม่บ้าหรอกเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
no
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย หนักนะ
เฮ้ย
อ่า สักที
แล้วพี่
เอ้าเฮ้ยกดไม่ได้อ่ะ โอเค อะไร โอเค ดู skill ต้องมาก่อนอ้าว กดผิด โอเคเฮ้ยอย่า ไอ้ฟุกมึงวิ่งไล่เหมือนเด็กเล่นเลยว่ะ
สายโยกวะเนี่ย
เรื่องของกู กูกด
โอเค เอ้ย นี่ไงนี่ไง อ้าว
อืม
เล่นเป็นเด็กเล่นเลย
แต่เนี่ย
ไม่เป็นไรมาอ้าวเฮ้ยได้ฟาวว่ะเฮ้ยอีบาอีบาอีบา อีบาเสาสอง
เอาตัวไหนอีบา
อีบาเสาสอง
อืมตัวไหนก็ได้
เอ้า
เอาสั้นๆแล้วกัน
เอาจะยิงหรือว่าอะไร
ต่อเลสต่อเลสต่อเลสเห็นนะ
ส่งก็ได้
<laughs> เฮ้ยโหแม่งตั้งสักไกลเชียว ทำอะไร
ยี่เติ้มจะบ่นอะไรวะ
แต่ทำไม แม่งยิงไม่ขึ้นเลย
มันก็ยิงไม่ขึ้นกดคิว
ตรงไหนตรงไหนตรงกลางอ่ะ
อีบาอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยโห
อืม
ยิงแล้วน่ะ
นี่ไงลูกสูตร
โอ้โห เมื่อกี้มันเป็นสูตรใช่ไหม
เออไปสูตรแต่มันยิงไม่เข้าไง
ใช่
ที่นัดแนะกันมา
อะไรวะ
มาใครก็เปิดคอนเสิร์ต
โอ้โหอีกแล้วบ้านใครเขาเปิดคอนเสิร์ตวะ จัดกันกลางแจ้งเลยทีเดียว อันนี้กูแคสไปก็ได้ยินเสียงเพลงเลยนะ
เออ
อย่างโหดอ่ะ
มันก็ไม่สงบสมอย่างนี้เลย
อืม
นี่ไงเสียงเข้าไป อ้าว อ้าว
อะไรเนี่ยรีบ
นี่ไง มันเป็นสูตรอ้าว
อ้าว
เอา
เล่นง่ายๆดิ
เอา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 
เอ้า
อ้าว
เอา
โหย เราไปเล่นอะไรกันอย่างนั้นวะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ไงแม่นปะล่ะเอ้า
อ่ะ
โอ้โอ้
เรียบร้อยละเอ้ยยัง
ไปนั่นอ่ะ
โอเค นี่นี่ นี่
อย่าเพิ่งกูกดไม่ติด
ไงนี่ไงเห็นนะ โอเคได้แล้วนะมาแล้วนะวิ่งดังโอ้โห07เฮ้ยเอ้า
ไป
เบียดไม่เข้าเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอเค
เฮ้ยอือหือ
อีบ้า
อยู่ในประตูแล้วเนี่ย
ยิงแม่งอืม
โอ้ยอยู่ในประตู เอ้ย
ตรงกลาง
เอาอีบ้าด้วย
กลางเลยเอาให้
โอเค มาเปิดจะเปิดไป เฮ้ยขอเลยลูกเดียว
โอ้โอ้
เฮ้ยอยากยิงไก่อะ เฮ้ยนี่ขอลูกนี้ส่อง
หืม ใกล้เคียงว่ะ
เสาให้ลง
เฮ้ยอะไรวะมันเล่นอะไรกันวะดูดิ มันเล่นอย่างกับจะเอาโกงมาเล่นด้วยเลย
มันบนอบตไง
โหม่งเข้าไปเด็ นี่เสียบแม่ง
อืม
โอ้ no no โอเค
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอเค โอเค โอ้ยโอ้ยเหนือชั้นว่ะ
เราไปแล้ว
อีบามาแล้วอีบามาแล้ว
เปิดเปิดเปิดไปรอ
เมสซี่
นี่เสาไกล
แถวสอง
เมสซี่เมสซี่
อืม
โอ้โหเลี้ยงมาอย่างสิง
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเอโต้
เปิดอย่างที่
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่เอโต้เป็นไงล่ะเขาเอาคืนได้ไงตั้งใจตั้งใจ โอ้ย
เนี่ย
<laughs> นี่ไงนี่ไงละ มันดุดันเหรอ
อะไรวะ
ส่งแน่คุบา
คุก อะไรกันไม่รู้
มันจะหมดแล้ววะ
เฮ้ยเอ้าโอเค เฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงแล้วอ่ะเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเคลียร์ก่อน
อืมไป
แป๊บนึงปุ่มกูแม่ง
โอ้ย โอเค
มัว
เรียบแม่งเรียบกับพื้นเลยสัตว์
ไป
มาแล้วตรงนี้
อื้อหืออื้อหือ
นี่
ฮะ
โอ้โหส่งผิดอ่ะ
แป๊บนึงปุ่มกูแม่งยุบลงไป
เฮ้ย อะไรดูดันเหรอโป้ง เอ้า เฮ้ยโอ้ย โอเค มาแล้วนี่ เอ้า
โอ้แป๊บนึงปุ่มเมื่อกี้กูแก้ปุ่มอยู่ปุ่มมันยุบลงไป
โอเคมาแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้า
เอาสองส่งไปสอง
ส่งไม่ได้
มันเบียดไม่ได้เอโต้มันไม่มีความแข็งแกร่ง
ผมไม่จะเบียดได้ไง
ปึ๊บมาแล้ว โอเค เฮ้ยมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะเฮ้ยอย่าต้องให้เอโต้ เฮ้ย
อืม
ต้องให้เอโต้เพราะไม่งั้นมันล้ำไง
ลำเนื้อ
เออ
นี่โอเค ค่อยๆเล่นก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะ โอเค เฮ้ยโอ้โหจาน
เอาเอา
ไปแดงเลยเนี่ย เล่นเร็ว เล่นเร็วอ้าว
เอา
<laughs> ผ่านมาทุกคนเลย เฮ้ยยิงเลยน่ะ
เอา
มาแล้วมาแล้วเมสซี่นี่ต้องให้เมสซี่โมงอย่างเดียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ยิง
ต้องเอามุมเราต้องเอาละจังหวะสุดท้ายละ ไหนบอกให้ใจเย็นๆนะ
เอาไปเอาไป
กูด้วย
นี่นี่นี่ อ้าว
อืม
โอ้ยโอ้ย
กูหาแล้ว
มาแล้ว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 ตรงกลางมาแล้ว
กูหาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วเฮ้ย ดุดัน
อื้อหื
<laughs> ลุกขึ้นมา
ดูไอบอล ไม่บอลคน สี่คนอ่ะ
ดุดันแก
เนี่ย เอาพร้อมกันสี่คน
เล่นแบบ เล่นแบบดุดัน
ก็ฮือลือเฮ้ย no
อืม
วันนี้โอ้โหแม่งหลุดโอ้โห
เออ
มา มา
เยส
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ง่ายๆมาแล้วโอ้โหลูกผู้ชายวันดีฮีโร่ฮีโร่อ้าว
อะไรวะอะไรวะ
โอ้ยเสียดายโว้ย
อืม
โอ้ยมันขึ้นมาทำอะไรกันข้างบนวะทีมเราอะ เฮ้ย
ลงไม่ทัน
โนเอ้า
เอาเอา
เอ้าเฮ้ย
เอาเอ้ย
ใครเข้ามาบังวะ
ลง
โอเค โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
แต่ไม่งอิงชิบหายเลย
เสียวไง เนี่ยเปิดไกลแล้วน่าแม่นด้วยเห็นนะ มาแล้ว โอ้โห
อ่ะนี่ไงเต็มสูตร
เฮ้ยมาแล้วน่ะได้อยู่ ฮะ
กด เออกดลองยิง
อ้า
โอเค ไม่เปลี่ยนตัวหน่อยอะพี่อาม
อืม เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนก็ได้
ต้องเปลี่ยนแล้ว
มา
มันเดี๋ยวมันจะหมดเวลา
นี่ บก โอเคโอเค นี่เอ้ยแมว
ปันไหมอือหือ
ปัดเลยเลยจริงๆเฮ้ยไม่เลยเลยแหละ
เลยกูเข้ามือโปรเลย
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเอาละ โอ้ไม่ถึง
นี่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพีท เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย no no ไม่เอา
มาแล้ว
ไม่เอามึงเคลียร์ก่อนเลย เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไปไป
เฮ้ย
โอ้ยไม่ล้ำอ่ะ
เอ้าโอ้ยนึกว่าไม่รับ
อีก
โอ้ยยิงเข้าไปค่ะ
เอาอะไรไปล้ำนะอือหือ
แล้วยิงเข้าไปเข้า
เฮ้ยกูยิงเล่นๆยิงแบบอัด
เฮ้ยโหยเนี่ยมึงอ้าว
เอา
อ้าว
I'm sorry ไม่เหมือนไฟเมื่อกี้มึง
เฮ้ยเกือบจับแม่ง
ขอเป็นคนเซฟอ่ะอ้าว พี่อามทางไหนดี
ยิงก่อน กลางไปเลยแล้วกัน
กลางนะ
ไม่เอาติ
เรียบร้อยเรียบร้อย ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ
ตรงไหนตรงไหนซ้ายขวา
เอาซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ้าว
อ้าวแล้วไปพูดทำไมเนี่ย
มึงฟังกูดิ
ไม่ใช่กูกดแล้วมันไม่ไป
โอเคบอเป็นยังบอเป็นยัง ขวา
ไม่ทันแล้วกูซ้าย กูกดไปแล้วกูบอกขวา
เอาละเดี๋ยวเซฟให้
ซ้าย
นี่
ขอเป็นคนเซฟได้ไหมเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แน่นอนเนี่ย
นี่แหละสุดยอดแย่แย่ กินกับเกม โอเค
โอ้ย
อ๋อแต่เรายิง
น่ะมันหลีกทางให้เราแล้วนะ
ทางนี้ชัวร์ ทางนี้ชัวร์เงเห็นนะ เข้าบ้าล่ะ เฮ้ยฟุก โอ้โห เป็นไรเว้ย
เอา ยังไงก็ได้ให้เข้าอะ
ทางแม่ง
ผิดหวังไม่รู้มึง
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้
เฮ้ยทีมเราแม่งเล่นดีกว่าเยอะเลยอะอะไรวะ โอเคครับก็จบไปกับ
โอ้มั่วซั่วกัน
FIFA แรง33ครั้งนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ โอเคครับโอเคเอาเป็นว่าแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มีใครกดให้มึงหรอก
จ้าจ้า
ไปกดให้
ครับสวัสดีครับ